Sunday morning rain is falling.
เปิด 6 พี่น้องลูกดาราเล่นด้วยกันแบบมีความสุข
คนคนนี้เป็นมากกว่ารัก
สนุกสนานน่าเอ็นดูแถมยังรักและดูแลกันดี บอกได้เลยว่าแต่ละคู่นั้นห่วงใยและใส่ใจกันมากทำให้คนเป็นพ่อเป็นแม่อดปลื้มใจไม่ได้เลยจริงๆ จะมีคู่ไหนบ้างเราไปดูกันเลยค่ะ คนที่ 6 แอบิเกล ลูกชมพู่อารยา ที่ยิ่งโตยิ่งฉายแววความ cute ตามรอยพี่ชายทั้งสองคนอย่างสายฟ้าและพายุ วันนี้เรามาส่องโมเมนต์น่ารักน่ารักของน้องเกลที่รับบทเป็นแม่บ้าน busy มาก baby ก็ต้องเลี้ยงงานบ้านก็ต้องทำ ยกหูคุยโทรศัพท์ตลอดเวลาครบสูตรแม่บ้านตัวจริง และในชีวิตจริงเต้าเกลนั้นก็รักและ take care พี่ชายทั้งสองคนมาก แสดงความรักด้วยการหอมการจุ๊บกันอยู่เสมอ
Sunday morning rain is falling.
เป็นภาพที่อบอุ่นละมุนหัวใจมากๆเลยล่ะค่ะ ที่เห็นพี่น้องรักกันขนาดนี้ คนที่ 5 คิลิน ไนรา เอเดน สามยอดกุมาร ลูกของกายและฮารุที่ขึ้นชื่อเรื่องความแสบและความฮา ทั้งสามมักจะมีโมเมนต์เต้นลงโซเชียลด้วยกันสร้างเสียงหัวเราะให้กับแฟนคลับอยู่เสมอ
꽃향기만 남기고 갔단다.
และทั้งสามพี่น้องก็ยังรักกันมาก ไปไหนก็ไปด้วยกัน พ่อแม่พาไปทำกิจกรรมอะไร สามแสบก็ดู enjoy กับทุกสิ่ง เห็นอย่างนี้ก็ปลื้มใจแทนกายและฮารุเลยล่ะค่ะ ที่ถึงแม้จะมีสไตล์การเลี้ยงลูกที่ไม่เหมือนใคร แต่ลูกทั้งสามก็มีความสุขและยังสนุกมากอีกด้วย คนที่ 4 มีก้ามีย่า ลูกมากกี้และป๊อกที่สองพี่น้องดูจะชื่นชอบความเร็วเป็นชีวิตจิตใจ เพราะมีโมเมนต์ที่สองแฝดนั้นขับรถหรือซิ่งมอไซค์ให้ได้เห็นอยู่บ่อยๆ ให้ความรู้สึกเหมือนเห็นป๊อกและมากกี้เวอร์ชันเด็ก
They see me rolling, they hating, patrolling and trying to catch me riding dirty.
แถมทั้งคู่ยังร้องเพลงเล่นดนตรีเก่งได้พ่อ จัดคอนเสิร์ตกันเองตั้งแต่เด็ก มีก้าเล่นเพลงร็อกแต่มีย่ากับดีดพิณ แต่ก็ลงตัวและเข้ากันดี เป็นคู่พี่น้องที่ดูไม่ได้หวานกันมาก แต่ก็ศีลเสมอกันสุดๆ เพราะทั้งคู่มีความคิดและความชอบคล้ายกันมากเลยล่ะค่ะ คนที่ 3 ดีแลนเดมี่ ลูกลีเดียกับแมทธิวที่ทั้งคู่มักจะมีโมเมนต์เข้าครัวด้วยกัน หยอกกันแกล้งกันตามประสาพี่น้อง และทั้งคู่ก็รักกันมากเพราะทั้งสองพี่น้องเขาแสดงความรักกันบ่อย ไม่ว่าจะเป็นการดูแลน้องสาวจากพี่ชายแบบไม่คลาดสายตา พี่ดีแลนมักจะจับมือน้องเดมี่เดินตลอดเวลา แถมมีความผลัดกันหอมแก้มให้แฟนคลับได้ใจละลายกันเป็นแถว เรียกได้ว่าดีแลนนั้นหลงน้องสาวสุดๆเลยล่ะค่ะ คนที่ 2 อาคินลลิน ลูกเนยโชติกาและอามจันซิริ ที่ได้ฉายาว่าหน้าตาดีกันทั้งครอบครัว เพราะแบบนี้เราจึงได้เห็นสองพี่น้องนั้นรับบทนายแบบนางแบบ ให้คุณแม่อยู่เสมอ และที่ enjoy สุดคงเป็นโมเมนต์ที่อาคินนั้นพาน้องสาว dance หมดไม่สนว่าที่ไหน แถมอาคินก็ทำหน้าที่พี่ชายแสนดีคอยดูแล take care น้องสาวไม่ห่าง อ่อนโยนมากๆอีกด้วยค่ะ คนที่หนึ่งโปรดปาริน ลูกเป้ยปานวาด ซึ่งเจ้าตัวนั้นมักจะมีโมเมนต์ความน่ารักของน้องโปรดและน้องปารินมาให้แฟนคลับได้ชมกันอยู่บ่อยๆ โดยเฉพาะที่พี่ชายช่วยเลี้ยงน้องสาว ก็ดูน่าเอ็นดูเป็นที่สุด แถมน้องโปรดนั้นยังรับบทพี่ชายแสนอบอุ่น spoil น้องสาวเป็นที่หนึ่ง ตอนละลินเข้าโรงพยาบาลโปรดก็คอยโอบคอยเป็นกำลังใจ ดูแลน้องสาวไม่ห่างเป็นโมเมนต์ที่ดีต่อใจสำหรับคนดูมากๆเลยค่ะ